ก็แม่งเออเออแล้วโอเคอ่ะเนี่ยมีคนท้ามันลงไปไหม
ข้างใน
เออมาท้าไปดู นี่เป็นไงล่ะนี่ไงล่ะดอยหนอก ดอยหนอกห้าสิบโลแล้วเนี่ย อีกสามสิบมันไม่ไปก็เพราะอย่างเงี้ยเห็นไหม อีกสามสิบทำใจไม่ได้ ไป
วีลแชร์ล่ะบอกว่า
เออ <laughs> มีวิวแชร์ไหมครับ <laughs> นี่คนนี้ชิลสุดครับ บอกใครนะซุยซุยอ่ะ ซุยซุยรัน ลาบเดินเนินจ็อกมามามา โอ้ยแต่ร้านสวยว่ะ โอ้ยเหมาร้านเนี่ยโคตรสวยอ่ะ ฮะ ชื่อร้านอะไรวะ
ตัวหงฟ้า
กูอ๋อ H อะไรเหรอ กูว่าตัวหนังสือมันตกไปน่าจะตัวหนึ่งว่ะ มัน ใช่ สวยอยู่นะสวยอยู่นะ เฮ้ยไม่ไปกินข้างบนอ่ะ นี่ไง บ้านลังนก
ไกลไป
<laughs> ไหวไหมเฮ้ย
ไม่พี่พี่สงสารน้องเวลาน้องได้ไปส่งเลยดิ
<laughs> เหรอ
เออแต่พี่จะได้ไปชมวิวอะไรก็ได้แต่ผมว่าไม่ติดนะผมว่าได้หมดผมผมกินตรงไหนก็ได้
เออ เอ้ยถามถามนิโคมันก่อน <laughs> มันติดหรือเปล่า
ผมไม่ติดไงผมไม่ซีเรียส
ไปช้า
แดกอะไรอ่ะ
ฮะ
มามาสั่งมาพี่เดี๋ยวค่อย
มีอะไรอ่ะมันมี
อะไรมาเดินมาดูก่อนเดี๋ยวค่อยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเอา เอาข้าวซอยก็ได้ อ่า
ขอซอยเนื้อหรือไก่
ไก่ โอ้ดีงามดีงาม นี่ครับของร้าน โอเค วิวเขาฝั่งโน้นทางโน้นงามมากเลย ข้าวซอย อืม มีข้าวซอย สั่งข้าวซอยไก่ไปแล้ว วิ่งหน่อยนอก เฮ้ย นี่มึงไปวิ่งไปโดนข่มขืนมาวะดูดิ <laughs> ไม่เดินขาทาง นักวิ่งหน่อยนอก ปกติไม่เคยเป็นมาเป็นที่ดอยหนอก ซ้อมน้อย ซ้อมน้อยจะเป็นอย่างนี้นะเห็นไหมตัวอย่าง ถ้าซ้อมเยอะไม่ค่อยเป็นขนาดนี้เนี่ยคือซ้อมน้อยน้องมันบอกเองนะเนี่ย เราเองก็ไม่ค่อยได้ซ้อมหรอกก็เลยต้องออกว่า สนามเขา โหดสุดนะจริงนะมาเล่นๆเนี่ยมาเสพได้อยู่แต่ถ้ามาจบแบบไม่มีทางนะ ใครจบนี้สุดยอดบอกเลยใครจบนี้สุดยอด สนามโหดจริง บ้านพอดีสุข น้องกอบน้องกอบ เดี๋ยวสั่งเสื้อด้วยนะ
ได้ครับ
สามสี่ตัว
เดี๋ยวลงที่ปกซักให้ก่อนนะ ก็ส่งมาดูก่อน
ได้ได้ได้
กาแฟไม่ต้องกาแฟ
อืม มีกาแฟเขามี ใช่ไหมต้องชาใช่ไหมมัทฉะมัทฉะ
มีบ้างแต่แบบแบบ มีแบบชงไม่ชงไม่อร่อยนะ
อืม
เดี๋ยวถ้าให้กินแก้ขัดอะได้ ชงให้เนียนโปรมากกว่า
ครับ
นะ
ไปดูสนามวิ่งนี่มากับผู้จัดเลย ผู้จัดสนามวิ่งเลย
เป็นผู้ร่วมจัด
อ๋อเหรอผู้ร่วมจัดใช่ไหม
ร่วมจัดร่วมจัดช่วยๆกันช่วยๆกัน
เรามา survey ไว้ก่อนนะสนามภาคเหนือเดี๋ยวหาดูสนามสนุกสนุกสนุกวิ่งง่ายๆแต่ต้องซ้อมมาเหมือนกัน
นี่เขาเรียกว่าอุทยานแห่งชาติเขลาง
อุทยานแห่งชาติเลยนะ
เขลางบรรพต
เขลางบรรพตโอเค เห็นน้ำเห็นว่าล่ะเออวิ่งงี้โอเคเลย วิ่งบนสันเขาได้
อากาศเย็นนะ
เย็นเย็นสบายเลยอ่ะ โอ้ ดีมากดีมาก
อย่างนี้ยังจอกได้เลยบอกว่า
ใช่ใช่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยยังได้นะ
อย่างเงี้ยสวยนะเนี่ย เจ้าที่เจ้า
เจ้าที่ โอ้ดีอ่ะ
อากาศสดชื่นนะลุงนะ
จะมาขอแต้มไปห้าด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
เขาเตรียมวางแผนไว้แล้ว นี่เปิดเผยไว้ก่อนแล้วนะ
ให้มันได้แบบเป็นสากลหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
เพราะว่าสนามภาคเหนือมันก็ไม่แต่แบบเชียงใหม่อะไรเงี้ยเนาะ
อ่า
เราก็อยากจัดที่ลำปางให้มันเป็นแบบมีมีสนามวิ่งบ้าง
อ่า ดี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  ลงวิ่งเลยอ่ะ
ว่าก็ช่วยสนับสนุนนี่แหละเงินส่วนใหญ่ก็ให้เจ้าที่ป่าไม้ให้วัด เพราะว่ามันจะเป็นแบบพวกไฟป่าอะไรอย่างเงี้ยช่วงหน้าร้อนเงี้ย
โอเค
ก็อาจจะช่วยเจ้าหน้าที่เขา ช่วยจัดหาเครื่องมืออุปกรณ์
อ๋อช่วยช่วยกัน
ช่วยๆกัน
สนับสนุนด้านอื่นเราเอางานวิ่งเพื่อมาสนับสนุน
ใช่
สังคมด้านอื่นนะเนาะเออโอเค
ก็จะเป็นแบบพวกแบบมันมีไฟป่าเยอะไงลงช่วงประมาณแล้งอ่ะ
อ๋อ
เราก็เอามาให้เจ้าที่เขามันแบบได้มีงบประมาณจัดการพวกไฟป่า
เออ อ๋อเดินเดินขึ้นมาข้างบนหน่อย ไม่เยอะเท่า เท่าไอ้เพชรบุรี โอเคได้อยู่ นี่มันน่าจะมีที่จอกๆอย่างเงี้ยแหละดีแล้ว
มันมัน trail แหละ
อืม trail แหละอย่างเงี้ย โอเคนะ feel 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 คล้ายอะไรรู้ป่ะที่เพชรบุรีแหละ แต่มันอากาศที่นี่มันดีกว่าเย็น ใช่ ที่เพชรบุรีมันจะร้อนไง มา survey สนามก่อนเพื่อนเลยเนี่ย เบิกเลิก เขลางบรรพต อ๋อ
แต่ตรงแถวเนี้ยมันมีทางแต่ไม่รู้มันไม่เชื่อมกัน
ก็มีทางพวกนี้ไว้เชื่อม
เราก็จะ
อืม โอ้ดีดีดีอ่ะ อย่างเงี้ยมันวิ่งได้เนี่ยมัน
ใช่ไหม
จอกได้
ก็มีที่ทางชาวบ้านเขาหาไปหมด ของป่าดอกไม้
อืม โอ้ทางสวยทางสวย โอเคแหละ
บอกเข้ามา
อืม ได้ไปหนึ่งหอบแล้วเนี่ย โอ้สวยอ่ะ ร่มรื่นแหละ จอกได้ ตรงนี้ซ้อมสบายใช่ไหม ไปอาบน้ำบ้านพอดีสุข <laughs> โอเคสำหรับนักวิ่งใช่ไหม โอ้มีริบบิ้นด้วยเนี่ย
ขึ้นไปยาวนู่น
โอเคเลย เกณฑ์ประมาณเท่าไหร่
ที่เห็นแบงค์รัวหกร้อยถึงเจ็ดร้อยอ่ะ
หกร้อยถึงเจ็ดร้อยโอ้กำลังซ้อมนะ
สูงสุดคือเจ็ดร้อยนะ
สูงอยู่นะแต่ก็โอเคแหละ มันขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
นี่ก็ขึ้นแล้ว
อ่าฮะ
มาเดี๋ยวขึ้นไปดูแป๊บนึงก็ได้
อ่าฮะหมายถึงว่ามันจะขึ้นแบบนี้เรื่อยๆหรือว่ามีจิกมีดิ่งมีจิกอะไรตรงไหนไหม
ไม่ไม่ละขึ้น
ก็ประมาณอย่างนี้เลยใช่ไหม
พอไปถึงยอดก็จะ rolling rolling rolling
อ๋อ
rolling เข้าไปตามสันเขา
โอเคแหละ
เดี๋ยวสักแถวนี้ก่อนก็ได้
เฮ้ย โอเคนะ น่ามาน่ามา น่ามาวิ่งเลยแหละ ไปขอไอ้ท่ามาเลย
ปีหน้าปีหน้า
โอ้ยเนี่ยเขามีริบบิ้นเตรียมทำทางไว้ละ บ้างนะ นี่ รับไม่เยอะ แค่พออบอุ่น ดูแลทั่วถึง อือฮะ โอเค
สร้างองค์ความรู้ของตรงนี้แล้วก็
อ๋อ อือฮะ สวยสวยสวย
ก็ยังพอได้
ชันชันพอได้ได้ได้ อย่างเงี้ย โดยดอกจิกนะครับ ตรงนี้ก็โอเคแหละ
ก็ขึ้นไป
แม่งกำลังสนุกไง อย่างเงี้ย โอเค
ก็ขึ้นไปข้างบนบนสันเขา
สันเขาแล้วก็โรลลิ่งบนสันเขา
ใช่แล้วก็ทะลุวัด
เนี่ย ดินผูกไว้เหรอ
ใช่
อืม
ผมไม่อยากมาผูกเอง
อ๋อ งานดีเลยแหละ
<laughs> ใช่ก็ ขอเจ้าที่ป่าไม้เขามาเขาบอกมามาช่วยช่วยกันเพราะว่า จะได้ช่วยกันดูแลป่าไป
อ๋อ
เจ้าที่เขาคนน้อยเนาะเขาก็
อืม
ช่วยกันดูแล ภาพบางทีก็เจอแบบไฟแช็กเจออะไรก็ต้องรายงานเจ้าหน้าที่เขา
สวยนะเนี่ย ของจริงสวยเลยอ่ะ จะบอกให้ เป็นแบบ ที่ซ้อมที่วิ่งจริงๆก็ได้เนี่ยแบบได้เหนื่อยนะ แต่แต่สวย แต่สวยจริง
ก็ถ้าใครอยู่ภาคเหนือก็มาวิ่งที่นี่ได้มาซ้อมได้เพราะว่าช่วงนี้มัน หน้าหนาวแล้วทางเปิดแล้ว
เออ
เนี่ยเมื่อกี้อย่างที่ลุงเห็น
อืม ก็จะทำแนวกันไฟกันด้วย
ใช่ก็เริ่มทำแนวกันไฟ
อืม อืม จะทำช่วงนี้ใช่ไหม เพราะว่าเดี๋ยวพอเข้าช่วงเมษาพวกอะไรอะฤดูร้อนจะมาเราก็
ใช่
พอดีใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็จะมาลงช่วงหน้าแล้งเยอะหน่อยเพราะว่ามันจะมีไฟ
อ๋อ อืม
จริงๆแล้วมันก็เกิดจากคนนั่นแหละไปจุดหาของป่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เกิดจริงๆไม่ค่อยมีอะน้อย
อืม อืม โอเค ครับผม
อยากพาขึ้นไปยอดยอดสวยมาก
อือฮึ เดี๋ยวมีเวลาก่อนจะมา ดูครับดูครับโหทางอุ้ยเอ้ยระวังระวัง สวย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  ดีแหละ เดี๋ยวชวนกลุ่มเล็กๆนะ ถ้าใครอยากมา
ใช่ครับ
นี่
ใช่มารีพิทก่อนก็ได้
นี่ใช่ มารีพีทก่อนก็ได้ ใครอยากมานะครับลำปางนะครับ เขลางบรรพต น้องใหม่ น้องใหม่ แต่น่าจะ งานดีอ่ะ จริง ต้องมาลอง อากาศดี อากาศดีจริง บอกเลยมันไม่ร้อนอ่ะ โอ้โห
โปร่งนะ
อืม
โปร่งสบาย
โอเค ทางเขามีทำเตรียมไว้แล้วเหรอ ดูแลกันง่ายๆ ทั่วถึง
แล้วก็
อ๋อ ถ้ามีสนามจริงก็จะมี ซี พี ใหญ่ใช่ไหม
แต่ก็น่าจะเป็นแบบ ซี พี หนึ่งให้คนแบบ ได้ เพราะจริงๆทำเนี่ยก็ดูแลกันยังไงพวกเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยป่าไม้
อ๋อเนาะ
ปผอะไรอย่างเงี้ย
นะ ทำงานจริงๆนี่มันก็ไม่ใช่แค่เรานะ
ใช่
มันต้องแบบ
เราเป็นแค่คอแค่เหมือนกับประสานให้เขาว่าเออแต่จริงๆแล้วสุดท้ายแล้วก็
มันเยอะนะ อืม ชาวบ้าน
คนก็ได้ใช่
เออ ทุกคนได้ นักวิ่งได้ ชาวบ้านได้ ประโยชน์ร่วมกัน
ก็ไม่ใช่เรื่องจริงๆแล้วแม่เมาะมีงานวิ่งฮาล์ฟอยู่แล้วครับ
อ๋อ
ถนน เราก็แค่จัดเทรลเข้ามาแบบก็เข้ามา
เสริม
ช่วงเทศกาลอะไรอย่างเงี้ย
อืม ดีเลยดี
นี้เราวิ่ง
ฮะ
แล้วนะ
อ่าฮะได้ เนี่ยนี่มีแดดนะแต่ไม่ร้อนนะมีลมเอื่อยๆอ่ะเข้าใจ อากาศภาคเหนือ
นู่นไป
โอ้ นู่นยอดยอด เกณฑ์ประมาณเจ็ดร้อยอ่ะ เออกำลังเหนื่อยเลยอ่ะแต่แบบสนุกอ่ะ
สนุก
สนุกมันร่างกายได้ได้ปั๊มอ่ะ
แล้วก็จะโรลลิ่งไปที่วัดรัตนคูหา
อ๋อมีโรลลิ่งไปที่วัดรัตนคูหา
ก็สี่โล
กิโลไม่ไกล
ถ้าถ้าย้อนกลับไปก็ประมาณแปดโลถ้าจะ repeat นะ
อ่าฮะ
ซ้อม repeat
อ๋อ ถ้า repeat ก็ประมาณแปดโล โอเค
อ้าว รถเขาขวางทาง
อ่าไม่เป็นไร ยาวๆนะ ไม่สูงเท่าไหร่นะแต่มัน rolling ได้ก็โอเคแล้วครับ มีความสุข มามาสำรวจ มาเดินออกวันนี้ไม่เสียเปล่า เป็นการสำรวจเส้นทางด้วย ที่ใหม่นะที่ใหม่นะน้องใหม่นะ อากาศ วิ่งบนสันเขานิดนึง แบบสันเขานะครับวิ่งโรลลิ่งมา มาหาปลากัน มาไม่ยากเลยนะไกลๆนะเห็นอยู่ในป่าอย่างเงี้ยแต่แบบ
ใช่
จากหลังบ้านมาแป๊บเดียวเองอ่ะ
แป๊บเดียว ห้าร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตรเออสบายมากวิ่งจากบ้านมาอย่างได้เนี่ย
ไม่ใช่
เออไม่เอาจอดรถนั่นน่ะไม่ต้องเนี่ยแค่นี้ก็สวยแล้วแค่นี้ก็ เย็นสบายแล้วนะตรงเนี้ย แต่อันเนี้ยถือว่าวอร์มมานะ
วอร์มมา
ห้าร้อยเมตร
ก่อนที่จะงัดขึ้น
ใช่
ก่อนที่จะงัด
สวยสวยสวย ลมตีเย็น มาฤดูนี้แหละก็จะเย็น
ใช่ ก็ถ้าจัดก็จัดช่วงนี้แหละ อาจจะ หลังงานใหญ่ๆไปแล้วอ่ะหลังงานโป่งหลังงานอะไรเงี้ย
อ๋อเราไม่ไปแข่งกับเขา
ใช่
แต่เราก็พอจะให้นักวิ่งมาแบบ มีความสุขได้ เป็นตัวเลือกเป็นตัวเลือกเป็นตัวเลือก
อีกสนามหนึ่งในดวงใจ
ได้ ขอบคุณมากโอ้โหสนามสวย นี่นั่งรอโชเฟอร์เรานั่งรอแล้วครับ เฮ้ยง่วงเปล่า
เขามาแล้ว
นี่แม่ครัวเบเกอรี่ อบหมูอยู่ <laughs> โอเค
ลูกค้ามาทานอาหารค่ะ
น้องข่าวจากลอดช่องไลฟ์ไปคิดบวช
เออ
ฮะ
ยังแบบว่า
เออขวัญว่าขวัญจะย้ายบ้านพอดีสุขไป YouTube ด้วยแหละ กัน Facebook แฮก
อ๋อเหรอ
ช่องไลฟ์ไปคิดบวก
อ๋อเหรออ๋ออ๋อดีดีฝากช่อง YouTube ด้วยนะน้องใหม่เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะมี
ช่วยช่วยอัพคลิปแล้วพี่คิดบวก
บ้านพอดีสุข เอ่อไลฟ์ฟิตคิดบวก
จะปิดเพจ
จริงๆก็ตามอยู่จะปิดเพจใช่ไหม
อามาเดี๋ยวถ่ายลง ถ่ายลุงก่อนอ่ะถ่ายลุง
ใช่จะปิดเพจ
อ่าโอเค
ลุงก็ขวัญก่อนอ่ะไปไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดกดใหม่ก็ได้
เนี่ย
จะปิดเพจเฟซคือ
กดใหม่ ช่องไลฟ์ฟิตคิดบวกบอกนี่
ไม่ใช่เราอยู่ช่องลุง
ช่องลุง
<laughs> อ่ะเดี๋ยวฝากช่องน้องไงน้องน้องจะเปิดใหม่เลยใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่า
จะเปิดใหม่ ของบ้านพอดีสุขแยกออกมา
อืม อืม
ค่ะ จากไลฟ์ฟิตคิดบวก
อืม
ส่วนเพจไลฟ์ฟิตคิดบวกอาจจะปิด
อืม
เพราะว่า
อืมกันแฮก
กันแฮ็กอืมเพราะว่า
อืม
แต่ช่อง YouTube ยังอยู่นะ
เราเรา ช่อง YouTube เราอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าแฟนคลับอยู่ใน
ยังอยู่
YouTube มากกว่าค่ะ
อ๋อดีมากเลยเมื่อกี้ไป
อืม YouTube มากกว่า
ค่ะ
ชมมาแล้วน้องก๊อฟก็พาไปดูโอ้น่ามาวิ่งมากจริงๆข่อไอ้
ใช
ใช่ไหม
ท่าไหมเร็วๆถ้าถ้ายังไม่ข
จ้า
<laughs> ให้ลุงเดี๋ยวให้ลุงมาช่ว
อเดี๋ยวถ้ายังไงเ
ยช่วย
test route
ออได้
test เอ
ก่อนลงมา test route ก่อน
อ มา run route
ได้ได้ได้ชอบชอบมัน
นั่น route ก่อนนั่งรถไฟมาก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปรับ เออรถไฟนอนมาเลยลุงเออไปรับเออ
<laughs> เออเหรอได้ได้ได้โอเคครับ
เขินนะไปอยู่ช่องคนอื่น
อ่า
<laughs>
เอฟ ซีก็เยอะอยู่ไงตามอยู่นอนไหมมึง
เออเอฟ ซีเอฟ ซี ครับผมครับ เดี๋ยวโชเฟอร์เราแข็งแรงครับ ขับจน
เดี๋ยวจัดโต๊ะให้ตอนก่อน
ครับนี่นี่นี่เขามี
นี่ก็จะมีคนที่จะไปเดินอันนี้เขาไม่ได้เป็นนักวิ่งนะเขาไปเดิน trekking เฉยๆใช่
ตัวอย่าง อ๋อ trekking ภูเขาลูกเมื่อกี้ที่เราไปมา
ใช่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 
นี่เห็นไหม
อ่ะขึ้นเนินไปแล้ว
นี่ขึ้นเนินนะครับนี่
ขึ้นเนินไปเยอะแล้วแหละ
นี่ครับนี่
เนินไปเรื่อยๆปุ๊บ ก็จะเป็นแบบเนี่ยไปเรื่อยๆก็จะชันไปเรื่อยๆอย่างนี้ เรื่อยๆชันไปเรื่อย
โอ้สวยสวยสวย อารมณ์คล้ายๆ
ๆนะครับเนี่ยขึ้นไปเริ่มแบบพอพอพอพ้นป่าไผ่ไปมันก็จะเป็น
โอ้พอเห็นวิวเนี้ยมันเหมือนในเวสวินแหละ
ใช่อ่ะพอ
ไอ้ต้นพวกเนี้ยนะไอ้ไม้พวกนี้มันจะอยู่ทางเหนืออยู่แล้วเนาะ
ใช่ ใช่ พวกไม้สากไม้ไม้เต็งไม้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เนี่ยเนี่ยเริ่มเริ่มสูงขึ้นมาแล้ว
อืม
พอพ้นป่าไผ่ไปนี่เจ้าของ
อืม นี่น้องขวัญน้องขวัญ
อืม ขึ้นไปก็จะเริ่มแบบไปที่แบบเดี๋ยวก่อนนะนี่เริ่มยอมยอดแล้ว
นี่นี่โอ้สวยจริงสวยจริงสวยจริง
ยอดแล้วยอดเนี่ยนี่นะลุง
สวยสวย
เนี่ยยอด
เมื่อกี้ที่เราไม่ได้ขึ้นไปกันนะเนี่ยเนี่ยน้องเขาไปขึ้นไปมาก่อนแล้วเราก็ถ่ายทอดทางนี้อีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ นี่ นี่แหละยอดนี้ นี่
เพราะไม่มีเวลานะเดี๋ยวของจริงเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำคลิปเลยอ่ะเพราะว่าจะมาวิ่งด้วยกับน้องเขา เป็นไม่ได้เป็นคำมั่นนะแต่เราก็อยากจะมา
นี่วิว ถ้าถ้าโอกาสและเวลาได้อ่า
<laughs> ได้ใช่
นี่โรงไฟฟ้าเห็นโรงไฟฟ้าใช่หมอกลงไอ้ขึ้นไปตอนเจ็ดโมงเช้า
เนี่ยอย่างโอ้สวยสวยสวย โอเค สวย
ความสวย นี่นี่นี่แล้วขึ้นมาแล้วเห็น
เนี่ยมากัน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 
นี่ โรงไฟฟ้า
ในโรงไฟฟ้าแม่เมาะ
อันนี้ไอ้น้ำนะที่ปล่อยเนี่ยไอ้
อ๋อ
นี่นี่ก็ขึ้นไปอีกข้างบนนะพอขึ้นไปสูงสุดแล้วปุ๊บ แล้วขึ้นไปข้างบนนี่มันเป็น rolling แล้วข้างบน
อืม อืม
นิ่งสวยเนี่ย
มันคล้ายๆที่เวบินนะมันวิ่งได้
ใช่ใช่
โอเคเราจะไม่พูดถึงสนามอื่นนะ ตอนนี้เรามาวิ่งสนามอื่นดูแต่แต่เราไม่
<laughs> เราอ่ะ อาจจะให้เพื่อนๆคิดภาพตามดูก็ได้เออ
แต่แต่อย่างเงี้ยมันโอเคมันวิ่งได้เวทวินอ่ะคือมัน jog มาได้เรื่อยๆนะ
อ่า
ถ้าใครเคยไปเวทวินร้อยยี่สิบอ่ะ จากไอ ห้วยน้ำดังลงมาก็จะประมาณเนี้ยแต่เราไต่ขึ้นไป คล้ายๆกัน
นี่ดู
คล้ายๆที่ห้วยน้ำดังแต่วิวสวยวิววิวคนวิวคล้ายๆกันอ่ะแต่มันก็สวยแปลกตาเพราะวิววิวธรรมชาติมันจะสวยอยู่แล้ว
อันนี้ อันนี้คืออ่างเก็บน้ำที่เมื่อกี้เห็นแล้วที่เราเห็นอ่างเก็บน้ำนี่
เออ เออ
น้ำบ้านพอดีสุขอยู่นี่อยู่นี่แถวนี้
เออบ้านมันดีสุขอยู่แถวนั้นโอเค
ใช่ครับอ่างเก็บน้ำ
โอเคเลยโอเค
มันจะเห็น
เอาเนาะนี่นี่นี่ นี่ครับ นี่สิ่งที่เราไม่ได้ขึ้นไปมาเมื่อกี้นะเนี่ย
เดี๋ยวโอกาสและเวลาได้ก็จะแบบพาขึ้นไป
คือตรงนี้ นี่ครับ
แต่ถ้าใครมาเที่ยวใครอยู่แถวนี้ก็มาลอง test route ดูได้ครับ
เออ นี่
เนี่ยก็จะ rolling แบบเนี้ยลงไปเรื่อยๆตามสันเขาไปเรื่อยๆมันก็จะแบบขึ้นขึ้นลงลงสวย
นี่นี่ นี่ โอ้โห แล้วมันสะดวกสบายนะพูดถึงนะมันไม่ได้ขาดอะไรเตรียมเตรียมมาดีๆนี่นี่เขาก็เดินกันนะชิวๆนะเห็นไหม
ใช่ไม่ ใช่เขาไม่ใช่เป็นนักวิ่งนะเขาก็ trekking ใช่
เออนี่ไม่ใช่นักวิ่งนะครับเนี่ย เขาก็เดินกันสบายๆนี่นักวิ่งนี่สวรรค์เลยนะ
trekking ได้ แต่เราแค่บอกเขาว่าต้องเตรียมอะไรไปบ้างเนี่ยเขาก็เตรียมน้ำเตรียมข้าวเตรียมอะไรมาของเขาขนมมาเขาก็จะเตรียมมากัน
อืม อืมอืม โอเค
แล้วก็จะวิ่งไปถึงประมาณ เนี่ยก็จะก็จะ rolling ไปเรื่อย
อ่า วิ่งมาเรื่อยๆก็จะ
ๆอ่ะก็จะถึง ไปโผล่ออกตรงวัด โผล่ออกเส้นทางวัดพอดี
นี่สาวๆเขาเดินทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
<laughs>
โอ้โห ผู้หญิงมาได้แล้วผู้ชายนี่มาสบายอ๋ออ๋อไปวัดใช่ไหม
นี่ก็ออกวัดพอดี ออกไปวัดพอดีนี่ก็จะเป็นทางเข้าวัด
อืม
นี่วัดนี่วัดนี่
อืม
ออกวัดพอดี
มาไหว้พระกราบพระได้พอดีเลยขอพรโอเค
ขึ้นไปข้างบนใช่
โอ้วัดสวยด้วย ดูสะอาดสะอ้านมาก
วัดภาคเหนือ นี่มาละ
อืมเดี๋ยวต้องพากวนมาแล้วเนี่ย
<laughs> แล้วก็มานั่งแล้วก็มามีห้องอาบน้ำนี่เนี่ยสวยไหม
อืม
นี่สวย มีข้างบนยอดแหละ
โอเค
นะพาไปดูห้องน้ำอาบน้ำได้
เดี๋ยวพาไปดูห้องอาบน้ำนี่นี่นี่ของที่นี่สำหรับนักวิ่งนะมาอาบน้ำที่นี่ได้เลยครับนี่ โอเคนี่
ห้องนั้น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 
ห้องนี้อ่ะห้องนี้อ่ะ ห้องนี้
โอเค
โอ้เนี่ยเห็นไหมมีไฟอัตโนมัติเออ เห็นไหมล่ะ อาบน้ำในนี้ได้เลยครับ สุดยอดเลยฮะ มีห้องอาบน้ำให้ด้วย สำหรับนักวิ่งมากันเนาะมากันเนาะ โอเค นี่ครับมีห้องอาบน้ำอยากกินพวกกาแฟกาแฟอะไรก็มีมัทฉะในที่นี่เขา ถนัดเรื่องมัทฉะนะครับเออนี่ชาวนี่ห้องน้ำ โอเค เออนี่ ตอนนี้ดอกบัวตองก็บานแล้วด้วยน้องบอก มีดอกบัวตองบานอยู่
ใช่ มาเที่ยวได้
เที่ยวได้นะครับ มีพี่สองคนนี้เขาก็มา เดี๋ยวเขาจะไปวัดกัน ไปเที่ยววัดในคลิปเมื่อกี้เนี่ย
มีลูกค้าประจำ
เออลูกค้าประจำอืม บ้างนะเมื่อกี้
ก็ปกติแล้วข้างหลังเนี่ยคือเรียกว่าอุทยานอุทยานแห่งชาติเขลางค์บรรพต
อืม
มันจะเหมือนแบบวัดม่อนพญาแช่ขึ้นดอยฝรั่ง
อืม
ที่นี่ขึ้นไปอ่างน้ำห้วยคิงจากราชมงคลเข้ามาได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ทางมันยังไม่เชื่อมแบบเป็นปฏิปต่อกันมากอย่างเงี้ยเพราะนั้นเราก็จะทำทางให้มันแบบเชื่อมถึงกันได้หมด
อืม อืม อื
จากนี้ไปราชมงคลได้จากนี้ไปดอยฝรั่งได้อะไรอย่างเงี้ยสามารถจะแบบเชื่อมต่อหรือว่าไปที่ทำการอุทยานเขลางค์บรรพตเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ม อืม อื
ก็จะแบ่งหลายๆจุดเป็น
ม
ซี พี Station อะไรอย่างเงี้ย อาจจะใช้วัดรัตนมหาเป็น
อืม
เอช คิว Headquarter เพราะว่าห้องน้ำมีที่จอดรถมีสะดวกเข้าถึงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม โอเค
ใครจะมา ดี เอ็น เอฟ อะไรหรือว่าใครจะเป็นตรงนั้นก็ได้
อืมอืม
สะดวกอะไรเงี้ยครับตรงนี้ก็จะเป็น ซี พี หนึ่ง
อืม
ให้เพื่อนมาแบบฝากของหรือมาเนี่ยอยากดื่มน้ำอยากอะไรอาบน้ำอะไรก็ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเสื้อผ้านะ
อืม
ซี พี นี้ก็ได้อะไรเงี้ย
อืมเมื่อกี้พาไปดูแล้วนะห้องอาบน้ำโอเคเลยนะ
ใช่ สำหรับนักกีฬาหรือใครๆยังไม่มีสนามว่าจะลงปีหน้าเราขอไอท่าก่อน
เออ อืมโอเคครับ
ครับ ถ้าไอท่าได้ก็จะได้มากันแต่ถ้าใครมาอยู่แถวนี้ก็มา repeat ได้
มา repeat ก่อนก็ได้นะเออ
มา repeat ได้มาเดินเล่นจ็อกกิ้งดูก็ได้ครับไม่กำลังดี
อืมเพราะ จริงๆมาเนี่ยมาบอกเขา มาบอกน้องก๊อฟไว้ก่อนก็ได้ แต่จริงๆอ่ะทางไปไม่ยากนะ เพราะน้องก๊อฟมาทำทางไว้แล้ว เพราะว่ามีริบบิ้นมีอะไรอ่ะ
ใช่
ถ้าคนนักวิ่ง trail อยู่แล้วเนี่ยก็จะชิน
ก็ไปตามนั้นแหละ
ไปตามนั้นก็ไม่จะไม่ยากนะครับโอเค
เพราะบางคนแบบผมพาไปรอบนึงอ่ะ
อืม
สองสามรอบผมจะไม่ค่อยมีเวลาพอรับลูกค้าเนอะอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องรบกวนไปกันเอง
เออ
<laughs> ตามริบบิ้น
เออโอเค
นั่นแหละครับโอเคครับแล้วก็มาเจอจอยกัน
ครับ ครับผม
นี่ครับ
ครับ
ที่จอดรถมีเยอะแยะที่จอดรถมีเยอะแยะ
กว้างมาก
<laughs> ก็มา
ครับผม
ขอบคุณครับ ซามิโดริ ซามิโดริอันนี้จะเป็นยาบุคิตะ
อืม
ยาบุคิตะ
นี่สักของญี่ปุ่นเลยนะ
ยาบุคิตะครับซึ่งสายพันธุ์ญี่ปุ่นที่เยอะสุดก็คือยาบุคิตะ
อืม
แล้วก็จะลองมาก็เป็นพวกซามิโดริอะไรเงี้ยครับ ยาบุคิตะก็ไม่ได้ blend แต่พวกนี้จะเกิดการ blend มาผสมกับอะไรเงี้ยให้มันเกิดแบบขึ้นมา
แล้วตัวไอ้ที่กินลาเต้ต้องเป็นกินแบบเย็น ใช่ไหม
เย็นครับเย็นครับ
อ่าแล้วตัวที่อันนั้นต้องกินแบบร้อน
ร้อนหรือว่าจะเป็นแบบนี้ก็ได้เย็นที่แบบแค่น้ำแข็งเป็นแบบไอซ์บอลพอได้อยู่ครับแต่ถ้าเรามา
อ๋อน้ำแข็งก้อนนะอืม ถ้ากินเรากินร้อนดีกว่า
แต่ถ้าเรามาครั้งแรกเราแบบอยากรู้แบบ feeling มันจริงๆอ่ะต้องเป็น
กินร้อนดีกว่า
<laughs> ต้องอย่างนี้ แต่อยากให้ลองตัวนี้เพราะว่า เพราะมันมันมันจะ เบาและ smooth มากตัวนี้ครับเบาและ smooth มาก
อืมเดี๋ยววันหน้ามาลองหลังร้านเนี่ย
ได้เพราะว่าบางคนเขาเหมือนแบบมาหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบ
อืม
อืม
ก็ต้องให้คนแบบหลังร้านไหมครับอะไรเงี้ย
เออลองชิมลอง
อืม
หลังร้านก็จะมีตัวที่เป็นโฮจิชะพรีเมียมอีก
ชิม
อืม
อยู่ที่นี่อีกจะมีหลากหลายแบบเกรดอย่างเงี้ย
ปั่นวิ่งมาส่งแล้ว bye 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 เจอกันเจอกันไว้มาแน่นอนไว้มาแน่ไว้มาแน่
สวัสดีครับเจอกัน
สนามสวย
เจอกันค่ะ
ผมรู้ดีๆค่อยๆไป
ครับผมครับไว้เจอกันเจอกันอ่
ครับ
ค่ะ
อยู่
า
มา
ใกล้ๆแค่นี้เองมา
เออไกลๆนะปากซอยปากซอยถ้า
มาแบบไม่ต้องวิ่ง
ซอย
ถ้าใจถึงมันคือปากซอย เออโอเค bye bye ไปละ
ครับ
อยู่คิดถึง บ้านพอดีสุข